เป็นเจ้าของให้เราไปทำเป็นจ้างเขาแล้วบอกไม่คุณเอาของให้เราขายแล้วรักก็เอาของเขามาขายรักก็ลาออกจากเจ้านายเก่าโดยที่เราเป็นเจ้าของกิจการเราไม่เนรคุณเขาไม่เนรคุณเจ้านายเก่าแต่วันนี้เราต้องเติบโตถูกไหมคะใจใหญ่เป็นคนคิดลุยหน้าตลอดเวลานะคะแต่ระหว่างนั้นนะคะทุกวิถีทางที่ทำได้ตังค์ กลางคืนทำบ่อกุ้งจดบ่อกุ้งเที่ยงคืนนะคะนั่งจดบ่อกุ้ง กุ้งโลละเท่าไหร่คะ50 บาทกุ้งนิ่มเนาะ รักก็ไปขอเขาจดแล้วขอเขามาขายเข็นขายตอนเช้าทุกอย่างที่ได้ตังค์เขาแจกการรับงานน้ำแข็งแบกน้ำแข็งอะค่ะ ตามงานอะสมัยก่อนเนาะ รับทุกอย่างค่ะจนรักเนี่ยได้ขึ้นมาจุดที่ว่าเราขายบ่อกุ้งเสร็จถูกไหมคะแล้วได้เงินใช้หนี้เขาหมด1 ปีก็เลยขอทุนก้อนหนึ่งนะคะมามีโอกาสได้เปิดร้านปุ๋ยร้านยา ขายปุ๋ยขายยาอีกสิคะอันนี้อยากให้ท่านเห็นค่ะว่ามันยากมันลำบากในสิ่งที่เราจะเดินก้าวในการทำธุรกิจขึ้นมา รักมาทำพันธุ์ข้าวเชื่อไหมคะรักเป็นหนี้ติดลบอีก7 ล้านเพราะรักเอาพันธุ์ข้าวส่งไปที่สุพรรณบุรีแล้วเช็คเด้งหมดเลยค่ะทั้งหมู่บ้าน รักเอาปืนจ่อหัวตัวเองค่ะ เพื่อจะฆ่าตัวตาย แต่จิตนะคะเขาเรียกว่าวันนี้เนี่ยเราอ่ะมีอะไรไม่รู้อ่ะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะตัวคนเดียวอ่ะทำไมเราไม่สู้ถูกไหมคะก็สู้ถูกไหมคะสู้แล้วก็ทนทำแล้วก็ขอพ่อขอให้เอาโฉนดเข้ามาแล้วก็กู้แบงค์ทำโรงงานเมล็ดพันธุ์ข้าวกู้แบงค์30 ล้าน แล้วก็ไปขอดึงค่ะเอารถแล้วก็รถตักรถ10 ล้อทั้งหมดอะค่ะที่เขายืมที่เขาเอานี่เราไปเนาะขอเลยค่ะว่าวันนี้ฉันไม่ขอเป็นผู้จำหน่ายและฉันขอเป็นผู้ผลิตเองต่อสู้เพื่อจะใช้หนี้7 ล้านคุณคิดดูว่าหนี้7 ล้านค่ะเช็คทั้งบางที่ตี ชาวนาทั้งหมดอะเท่าไหร่ พ่อแม่รักนั่งร้องไห้แต่รักไม่ถอยค่ะ รักบอกพ่อวันนี้รักสู้ขอโฉนดมาเข้าแบงค์แล้วรักก็ทำพันธุ์ข้าวจากคนไม่รู้จักจนรักได้มีโอกาสนะคะได้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ใหญ่สุดมันมีความภาคภูมิใจเรียนรู้ลงมือทำเรียนรู้ลงมือทำนะคะสุดท้ายค่ะเป็นไงคะธุรกิจที่เติบโตหนึ่งเดียวในประเทศไทยเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกแล้วส่งพันธุ์ข้าวทั่วประเทศมันคือความภาคภูมิใจแต่เหนื่อยแทบตายค่ะไม่เคยรู้เลยจนวันหนึ่งค่ะยอดขายเหลือแค่วันละ 100,000 ร้านค้าขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยค่ะ คู่แข่งเพียบ แล้วขายของต้องปล่อยเครดิตแบงค์ไม่ปล่อยจนรักได้มีโอกาสเจอ Top Up Tourist จากโค้ชจัมโบ้ตบมือโค้ชจัมโบ้ด้วยค่ะ โค้ชจัมโบ้เข้าไปหารักที่โรงงานรักไม่เคยมองธุรกิจแบบนี้เลยแต่ถามว่าเข้ามาดูไหมธุรกิจเครือข่ายไปหลายบริษัท แต่ไปเขาบอกว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่คนทำเครือข่ายเป็นคนที่ขายของเก่งใช่ไหมคะแม่เจี๊ยบ ใช่ไหมคะเขาจะมีวิธีขายแล้วก็ขายของที่แพงแต่ขายได้อะเราก็เลยไปดูทุกบริษัทค่ะมีคนมาติดต่อรักเยอะแยะเลยเพราะรักเป็นเจ้าของกิจการถ้ารักเดินก้าวเข้ามาถ้ารักเห็นรักเดินก้าวเข้ามารักจะไม่หยุด แต่วันนั้นนะคะเขาบอกว่ารักเนี่ยให้รักเนี่ยเข้ามาดูค่ะว่า
เชิญฮะเชิญฮะ
Top Up Tourist เนี่ยนอกเหนือจากการประหยัดรักใช้เดือนละ 3,000 ปีเท่าไหร่คะ
เข้าไปตรงนู้นนะตรงโซฟาได้สองท่านตรงนู้นนะครับ
36,000 แต่รักทำมา3 ปี 6 เดือนนะคะ ตอนนี้นะคะ3 ปี 6 เดือนเราใช้มาแค่ทูนะคะ โทษนะคะอัดอยู่เนาะปีละ 2,090 บาท คุ้มไหมคะ เราเหลือเงินเท่าไหร่คะ 34,000รักเจอภาวะวิกฤตค่ะแบงค์บีบ นะคะ ยอดขายต่ำดอกเบี้ยแบงค์ต้องจ่าย ลูกน้องไม่มีความมั่นคง คือเขาเรียกว่าทุกอย่างมันถูกบีบหมดอะยอดการจำหน่ายถูกไหมคะ แล้วพอมาเจอที่นี่จากการประหยัดค่าใช้จ่ายโค้ชจัมโบ้รักใช้โทรศัพท์ประมาณ3 เดือน แล้วเข้ามา Top Up Tourist ที่นี่ยังไม่ได้ห้องสวยแบบนี้นะคะ ยังเป็นเขาเรียกเป็นฝุ่นอยู่เลยอะมีแต่ตึกนู้นค่ะ เข้าไปที่เปิดใจท่านประธาน แรกเลยเราจะเห็นเลยค่ะ ตอนนั้นรักไม่มีความรู้เท่านี้ด้วย แต่วันนั้นรักสมัครไซส์ M เท่าโค้ชจัมโบ้รักเข้ามาที่นี่ค่ะ แล้วฟังท่านประธาน หนึ่งที่รักบอกเลยค่ะว่ามันเป็นสิ่งให้รักตัดสินใจนะคะว่าธุรกิจรักทำมา30 กว่าปีอ่ะ มันคือหยาดเหงื่อน้ำตา ทุกอย่างรักทำอ่ะ แต่สุดท้ายมันจะเหลืออะไรไหม ถูกไหมอ่ะ คิด แต่นิมิตหมายอันดีรักบุญดีค่ะ รักมาฟังท่านประธาน หนึ่งธุรกิจนี้ท่านประธานใช้ประสบการณ์30 ปี นะคะ ที่เข้ามาทำแล้วก็รู้ว่าทำไมท่านประธานถึงเห็นว่าทำไมคนถึงไม่ประสบความสำเร็จ อันที่สองนะคะ ธุรกิจนี้ไม่มีคู่แข่ง รักขายของในโรงงานเป็นร้อยชนิด สินค้าตัวไหนมาบอกเลยค่ะว่าตัวนี้ดีแบบไหน รักสามารถฟังแล้วสามารถ present ขายจนคนมานั่งเงินหมดกระเป๋าได้อะ แล้ว Top Up Tourist เป็นยังไงคะ เป็นธุรกิจที่คุณปฏิเสธมันได้ไหม แล้ววันนี้เราไปคุยในสิ่งที่มันถูกกว่า คุณว่ามันโอเคไหมคะ โอเคเนาะ แล้วมันมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยแล้วถูกต้องสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องดูคือมันต้องถูกต้องตามกฎหมาย สบายใจยังคะ ถูกต้องตามกฎหมาย ถูกไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่เราได้ เห็นไหมคะ แล้วที่นี่อะไรรู้ไหมคะ ที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดคืออะไรคะรักลงทุน30 ล้านแต่กำไรแต่ละวันเท่าไหร่ไม่เหลือเท่าไหร่ไม่รู้อะ แต่ Top Up Tourist เนี่ยลงทุนแค่16,083 บาท บ้าไปแล้วอะ เฮ้ย 75,000ต่อวันน่ะ ถูกไหมคะ สิ่งที่เราเห็นน่ะ แต่สิ่งที่เราทำธุรกิจรักไปเป็นประธานสตรี อยู่ในสมาคมชมรมเมล็ดพันธุ์ข้าวก่อตั้งรุ่นมา โอ้โหพยายามอยากจะช่วยพ่อแม่พี่น้องเรา ชาวนาที่แบบลำบากอะ ถูกไหมคะ เพราะรักรู้ว่าชาวไร่ชาวนาคนที่กำลังลำบากอะที่เขาไม่รู้อะไรอะเขาถูกอะไรมาบ้าง เพราะรักเนี่ยเข้าไปเป็นท่าข้าว ไปทำงานกับโรงสีโอ้แม่เจ้า นี่พี่น้องเราพ่อแม่เราถูกกรีดเลือดอะกรีดกรีดกรีดแบบ มันเจ็บไง เราจะบอกว่าทำยังไงก็ได้ ทำยังไงก็ได้ที่อยากจะทำให้คนทุกคนในโลกใบนี้ ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ แล้วมาเจอที่นี่ค่ะ Top Up Tourist เป็นธุรกิจที่ช่วยเหลือแบ่งปันคนไทยทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นรักบอกเลยว่าทุกธุรกิจรักเดินก้าวเข้ามามีปัญหาทุกธุรกิจค่ะ Top Up ธุรกิจก็มี เจอปัญหาไปคุยก็มีปัญหาถูกไหมคะเขาปฏิเสธบ้างเหมือนพี่คนนึงบอกว่าไปเขาบอกเป็นแชร์ลูกโซ่ถูกไหมคะมันจะมีคำที่ถามค่ะแต่วันนี้คนที่ได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษาที่นี่แล้วมี upline เก่งๆถามเลยค่ะเดี๋ยวมันง่ายมากเลยอ่ะมันแป๊บเดียวจริงๆรักบอกรักเสียเวลามา2 ปีค่ะ2 ปีที่รักไม่รู้เลยว่ารักทำอะไรผิดไปเพราะรักไม่เคยรู้เรื่องเครือข่าย ถูกไหมคะไม่ถามไม่อะไรทั้งสิ้นตามใจเลยทำอะไรทำเลย คือลุยอ่ะเป็นผู้หญิงลุยอะค่ะเขาเรียกว่าทิ้งตัวเปี่ยวเลยอะ แล้วกัดไม่ปล่อยด้วยถ้าจิตใจแล้วว่าจะทำแล้วเห็นคุณค่าของมันแล้วอะรักทำไม่หยุดเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพอเรานะคะมาปีที่3โควิดเกิดค่ะมันคือเขาเรียกว่าใครโควิดคือวิกฤตถูกไหมคะเป็นวิกฤตไหมพี่พี่คิดอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่รักไม่คิดอ่ะ
ใช่ เปิดร้านลงทุนไป3-4 หมื่นนะ7 วันสั่งปิด
พี่มันคือโอกาส
<laughs> วิเชียรมาบอกให้สั่งปิด
จริงค่ะมันคือโอกาสรักกับมองเป็นโอกาสอะ เพราะใช่ไหมคะรักวิ่งมา2 ปีพี่ใช่ไหมว่าเงิน2 ปีที่รักวิ่งไม่เหลือแม้แต่บาทเดียว วิ่งทั่วประเทศไทยวิ่งไปหาคนนั้นทีเหมือนที่ประธานพูดอะค่ะนะคะวิ่งยะลายกมืออ้าวฉันไปแล้วยะลาถูกไหมคะอ้าวภาคอีสานเราวิ่งกันจนคนบอกโหใช่ไหมคะคุณ ที่ รุ่นแรกๆเนาะโค้ชสุเจน ไม่ได้อยู่ใช่ไหมที่เราวิ่งกันจนคนบอกว่าโอ้โหวิ่งเป็นฮีโร่กันเลยอะแต่ค่าน้ำมันไม่เหลือ แต่ที่บอกว่าวันนี้ทำไมนะคะโควิดมันคือโอกาสของพวกเราเพราะวันนี้เราอยู่ที่ไหนเราก็ ทำงาน
ทำได้
ทำได้
ได้ เงินเหลือด้วยซ้ำ เพราะอยู่ที่บ้านเนี่ยถ้ารักไม่มาที่นี่ไม่มีทีมงาน